พี่น้องกำลังสงสัยเนาะ หมูผ่าบักพร้าวเฮ็ดอีหยัง พอดีหมูได้บักพร้าวอ่อนมาหน่อยหนึ่ง จักอ่อนจักแก่ หรือสิอ่อนแฮงหรือสิแก่คักๆ ก็บ่จัก มันต้องผ่าเบิ่ง ทางนอกมันอาจสิหน่วยใหญ่ ทางในมันอาจสิส่ำกำปั้นนี่ก็ได้ พี่น้องเอ้ยเนาะ มันสิส่ำกำปั้นหรือมันสิน้อยกว่ากำปั้นเนาะนี่เนาะ ใส่แฮงยังค่ะ บ่ได้ยินเสียงน้ำเนาะมันเนาะ มันเป็นทางเข้าแล้วบ่พี่น้อง ยังโคโคนัท ไปเบิ่ง เรียบร้อย นี่ เห็นบ่ เพิ่นคือสิว่าเพิ่นเก่งเนาะ เพิ่นบีบักพร้าวได้ น้ำบักพร้าวบริสุทธิ์พี่น้อง หวาน อยู่ผู้เดียวหายใจโล่งครับพี่น้องเอ้ย บ่คืออยู่หลายๆ คนเนาะ อยู่หม่องเฮ็ดงานคนเป็นสิบเป็นร้อยเนาะ เทิงลูกค้า เทิงหมู่เฮ็ดงานนำกัน บ่ได้เปิดปากคุยกันแล้ว หันใจก็หันใจคนละทางนะ โอ้ย มาตอนใหญ่แท้เนาะ โอ้ย ฝีมือตกแล้ว อันนี้ก็เอิ้นง่องมือพี่น้อง ง่องมือ แนวขูดบักพร้าวเฮานี่ บ้านเฮาเอิ้นง่องมือ ง่องขูดบักพร้าว นี่มือหนักให้ เบิ่งติล่ะพี่น้อง มีแต่ตอนใหญ่ๆ เบิ่ง แล้วมันสิงามคักตั๊ว ขูดบางๆ บ่เป็นคือเขาดอกพี่น้องเอ้ย มันบ่เป็นกุลสตรีเด้เนาะ มีแต่กุลสตรีรุ่นนี้ กระเจียวกระช่างใส่พร้อมกับขูดบักพร้าว ไปแล้วหนึ่ง พักยก หวาน คนขูดบักพร้าวซอยก็บ่อยู่ ไปเฮ็ดงานแล้ว อยู่ผู้เดียว ขูดเอง เฮ็ดเอง นักเลงพอพี่น้อง ทำเอาเอง โอ้ย หามึงแฮงหน่อย แล่นหนีไปเลย มันบ่เข้าหรือจั่งใด มันบ่เข้าหรือข่อยขูดบ่เป็น คอมเมนต์มาเลยนะพี่น้องใต้คลิป มันหมูขูดบ่เป็นหรือมันบ่เข้าเนี่ยนะ กระโปงยังทั้งกำปั้น โอ้ย เอาฮอดเปียก <laughs> เอาฮอดกระโปง พี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้แล้วจ้า ใกล้แล้ว อิ่มน้ำบักพร้าว <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง อิ่มน้ำบักพร้าวอีหลี หน่อยมาน้ำหลาย ยอกก็บ่ติง เพราะว่ามันบ่มีน้ำ บ่ได้แช่น้ำมันเต็ม บ่มีหม่องว่างเนาะพี่น้อง สองปู ไป เฮาไปผัด เดี๋ยวเฮาไปผัดใส่ขนมกัน ใส่ละ ลงใส่ผงชูรสซะแล้วเนาะ อีแซ่บคักตัว ใส่เกลือหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง ให้มันนัวๆ จักหน่อย กะทิมันจั่งสิมัน ใส่น้ำตาลเนาะพี่น้อง มักหวานส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่มีแบบแผนในตัว ขึ้นอยู่ที่ความชอบ แซ่บปากไผปากมันเนาะพี่น้อง ซึ่งหมูสิใส่ในบักถั่วดินนำพี่น้อง สูตรไผสูตรมัน <laughs> มันเหลือ ผู้ลางคนเขาบ่ขัดเด้พี่น้อง ก็ส่งส่งส่งเขาก็ห่อโลด หอมมะพร้าวแล้วหอมในถั่วดิน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับหมูช่องเด็กบ้านๆ อยู่ง่ายกินง่ายค่ะ มื้อนี้หมูจะพาพี่น้องมาห่อขนมหมก ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นขนมหมก ภาษาไทยเอิ้นขนมเทียน แต่มื้อนี้เป็นคนอีสาน สิขนมหมก ตอนต้นคลิปหมอก็เฮ็ดวิธีทำเบิ่งแล้ว บัดนี้หมูสิมาห่อเด้บัดนี้ โอ้ย แข็งปานละไม้พี่น้อง มันเย็นแล้ว ปื๊ด ใส่โคตรน้ำตาลแล้วนี่ มันเป็นมะพร้าวแก้วไปแล้วพี่น้องเอ้ย หมูสิบ่ปั้นเนาะพี่น้องเนาะ มันเปื้อนมือ ลืม แป๊บนึง แป๊บนึง ลืม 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 เกียบแล้วพี่น้อง เกียบได้แหนตอง โอ้ย มันบ่มีหม่องวางบาด น้ำมันพี่น้อง น้ำมัน ทาน้ำมันก่อน เดี๋ยวได้แหนตองก็สิถามว่าซ่างใดเป็นคนเฮ็ด ใหญ่ เฮ็ดให้กินยังถามหาคนเฮ็ดอีกอยู่ กินโลดนะ มันได้แหนก็กินโลดเนี่ย หน่อย มันสิเฮ็ดคำน้อยๆ มันบ่แม่นตัวนี้ ตักใส่ ตักใส่ มันคือหลายแท้ อันนี้หมูใส่แป้ง อิหยังเกาะ สาคูเฮ็ดขนมอันนั้นแหม สาคูเฮ็ดของหวานแหมพี่น้อง หมูเอามาเฮ็ดเป็นนั่นแป้งขนม บ่แม่นแป้งข้าวเหนียวเด้ ทาก่อน อุ้ย เฮ็ดแหลมๆ มานะ เฮ็ดแหลมๆ มะพร้าวหน่วยน้อยๆ ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอา เริ่มหมกใหญ่หมกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วบัดนี้ ตองเพิ่นก็แฮ่งน้อยๆ ซะละ ตองเหี่ยนๆ เหน็บบ่ได้เด้พี่น้อง มันเหี่ยนหลาย อันใหญ่ๆ มันก็สูงสูง อยู่เทิงปลายพุ้น กอบ่ถึง เอาแบบแซ่บสะใจไปเลย โอ้ย มันเหน็บบ่ได้ดอก ตองมันสั้น อยู่คือเก่า เพราะว่าตองมันอ่อน นี่ใหญ่สุดแล้วนี่พี่น้อง ใหญ่คักเลย ใหญ่เติบแล้วนะ จะบอกให้ หน่อยมันหยังน้อ เพิ่งๆ ปีงอ ปีงอนะพี่น้องเลย อาจจะเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนน <laughs> เนาะ พี่น้องไปมาก็ให้ระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะ โควิดก็แฮงหลายอยู่แล้ว ขับรถสัญจรไปมาก็ค่อยไปค่อยมาเด้อ ช้าๆ ก็ถึงคือเก่าล่ะ ช้าก็ถึงเร็วก็ถึง แต่ถึงคนละแบบนะ ปลอดภัยต่างกัน ช่วงนี้กันหลายๆ จังหวัดเนาะพี่น้อง เขามีงานนั่นกาชาด งานประจำปีเขาเจ้า มันห้ามคนเที่ยวบ่ได้บ่พี่น้อง คนเฮาก็มักเที่ยวเนาะ ก็ถือเป็นการผ่อนคลายปลดปล่อยไปซั่น ก็ไปก็ระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะ โควิดมันหลาย จักมันสิอยู่นำไผ คันแล้วบัดนี้ ทางจังหวัดหมู่อยู่ มื้อแรกก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย 30-40 คน ไปงานกาชาด กลับมาติดโควิด โอ้ย จะแม่นหนัก แม่นไปทุกข์หรือไปม่วน กักตัวแซวเลย หมู่บ่ได้ไปนำเขาดอก บ่แม่นย้านโควิดเด้ บ่มีเงิน <laughs> บ่มีเงิน ของขายก็หลายไห้หลายขาด บ่มีเงินไปซื้อเขาแหม เก็บไว้แต่ซื้อกินบ่พี่น้อง น้ำมันก็แพง มีแต่แนวแพงๆ เก็บเงินไว้เติมน้ำมันไปเฮ็ดงาน ไปก็สิอดซื้อบ่ได้อีกล่ะ แล้วไปเดินเฉยๆ หั่น ไปเดินดูเฉยๆ มันบ่เฉยๆ แล้ว ไปเห็นเกิบงามก็สิอยากได้ ไปเห็นนั่นกระเป๋างามก็สิอยากได้เนาะ กิเลสของคน อันตอนสิไปมันเว้าอยู่แล้ว ไปดูเฉยๆ มันไปฮอดมันบ่แม่นซะแล้ว ไปฮอดก็มีแต่แนวอยากได้ <laughs> มันก็ต้องซื้อคือเก่าพี่น้อง คนเฮาหาเงินเพื่อสนองตัณหาของตัวเอง ตัณหาบ่แม่นตัณหาแนวหมู่นั้นเด้ ตัณหาความอยาก ความอยากได้ ความอยากได้ ความอยากมีไปซั่นแหละ นี่จ่มให้พี่น้องฟังอยู่เด้อ แซ่บบ่น้อข้าวต้มมื้อนี้ นี่จ่มให้กันฟัง แซ่บบ่แซ่บหมู่พี่น้องหมู่นำเด้อ บ่ได้กินนำบ่สิว่า แซ่บพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บ รับประกันได้บ่เคยเหลือ ไอ้ห่องามๆ คือบ้านคือเมืองเขาบ่ แล้ว มันเป็นไปไม่ได้โลดแล้ว ทำเวลาดิพี่น้อง เวลาแต่ละนาทีมีค่า หมูต้องไปตรวจ ATK อีก ไปให้เขาแหย่ดังอีก ให้คุณหมอแหย่ดังอีก นัดแหย่ดังมามันทุกอาทิตย์เอาโลด หม่องเฮ็ดงานได้ เพิ่งแหย่ไปว่างั้น สองสามมื้อก่อนนี่ มื้อนัดแหย่อีกละ คันแฟนอยู่นี่มันลอยกินไส้เบิดเลยเด้ ไส้กรอบแซ่บบานปัน ลอยกินหมดแล้ว กินเล่นไปเล่นมาก็เบิดตัว ไปเล่นไกลๆ พุ่น ฮ้องหยังแถวนี้ หมูสิห่อซ้ำมัน ใส่ขนมหมูมีเนาะมัน แป้งเหลือกะซ่างมัน แป้งเหลือเอาไปเฮ็ดอัน โอ้ย เฮ็ดขนมสาคูกินต่อแหละ เฮ็ดบัวลงบัวลอยไปซั่นแหละ มันสิได้กิน ซื้อกะทิมาจักกล่องหนึ่งหั่น เป็นของหวานก็แซ่บตัว ห่อแบบบ้านๆ ค่ะพี่น้องเอ้ย ห่อไปวัดไปวาบ่ได้ดอก บ่มัน เดี๋ยวเราไปนึ่งกันพี่น้อง โอ้ มันเฮ็ดคือสวยพี่น้อง กระโปรงมันนี่แหม เอาเบิ่งพี่น้อง แทมแทมแทม ว้าว บ่สุกให้มันอยู่นะพี่น้อง พวนน่ะ เห็นบ่ บ่สุกให้มันอยู่ พุ่นน้ำหวานย้อยอยู่ดูด พี่น้องเอ้ย แต่แซ่บหาย ขนมหมกพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ โอ้โห น่ากินมาก ใบตองเหลืองกล้วยนะคะ ก่อนสิจากกันมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องนะ กด Subscribe นะ ติดตามเบิ่งหมูนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ทุกการติดตาม ทุกกำลังใจนะพี่น้อง ก็ลากันไปด้วยภาพขนมหมก เป็นการเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเอ้ย สุกแล้ว กินได้แล้ว ต่อไปหมูจะไปกินแล้ว สำหรับมื้อนี้หมูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ